สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรติดตามชมนะครับ วันนี้มาอัปเดตดู กล้วยหอมทองในหลุมแก้มลิงครับ จากคลิปที่ผ่านมาครับ ต้นแม่ที่เคยออกเครือครับตัดทิ้งไปแล้ว ข้างๆนี้ก็เป็น ต้นทุเรียนป่าครับที่ชำไว้ ในถุงดำ อันนี้ก็จะมาเอาน้ำหมัก บำรุงต้นกล้วยหอมครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักปลาครับ แต่ส่วนผมก็ไม่ตายตัวครับกะเอา ก็ คนนิดนึงครับ ก่อนจะตัก ใส่แค่นี้พอครับ แล้วก็ไปผสมกับ ฮอร์โมนไข่หรือว่าน้ำหมักที่เรามีก็ได้ครับน้ำหมักต่างๆผมก็จะใช้ มีฮอร์โมนไข่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ผสมกันไปเลยครับ นี่ฮอร์โมนไข่ หมักไว้นานนะครับ ฮอร์โมนไข่ อย่าปิดฝาแน่นนะครับ ปิดหลวมๆ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตัวนี้ทำไม่นานนะครับเข้มข้นมาก เทยังไงทีนี้ ไม่ได้เอาขากล้องมา แล้วก็เติมน้ำให้เต็มถังครับ ผมก็จะบำรุง สัก7 วันครั้งครับ หรือว่า2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง แล้วแต่มีเวลาว่าง ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนถ้าเราบำรุงบ่อยๆยิ่งดีครับ แล้วความชื้นจะมีตลอดในช่วงหน้าฝน จุลินทรีย์ก็จะ ขยายกระจายไปทั่วพื้นที่ ผมก็จะใช้วิธีตักสาดไปเลยครับ นี่ครับ ตักสาดไปเลย ต้นทุเรียนก็ใส่ได้ครับ เพิ่มธาตุอาหารแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ ไปช่วยย่อยสลายเศษซากวัตถุที่เราใส่ไว้ในหลุมแก้มลิงครับให้ย่อยสลายเร็วขึ้น ฝั่งนี้เป็นกล้วยน้ำว้าครับ นี่ครับ กล้วยน้ำว้า พันธุ์นี้พันธุ์เปลือกบางครับ อีกไม่นานคงจะได้ตัดแล้วครับ แต่ ลูกยังเป็นเหลี่ยมอยู่ยังไม่เต็ม นะครับ สาดไปเลยครับน้ำหมัก นี่มีต้นพริกด้วยครับ ไม่ค่อยได้รับแสงเท่าไหร่ ใบกล้วยบังแสง เกิดขึ้นเองครับ พอได้เก็บกิน นี่ครับมีติดลูกด้วย เดี๋ยวก็จะมาบำรุงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าเหมือนกันครับ มีติดเครือ ต้นหนึ่ง นี่ครับ พันธุ์นี้ลูกจะใหญ่มาก ฝั่งนี้ก็มีครับต้นทุเรียนป่า จำไว้ในถุงดำ แตกยอด บางต้นก็แตกยอดสวยนะครับ มีต้นไม้หลายอย่างครับจำไว้แต่ยังไม่มีเวลาไปปลูก นี่เป็นมะเขือเทศครับ พอได้ ติดลูกพอได้เก็บครับ นี่ ชื่อต้นเลยนึกชื่อไม่ออกครับ มะเขืออะไรนะนึกชื่อไม่ออก นะครับติดลูกแล้ว ต้นผักหวานป่า ต้นพริกครับ พริกขี้หนู ต้นนี้ติดลูกเยอะอยู่ครับ มีต้นเพกา เริ่มติดฝักแล้ว กล้วยไม้ครับชำไว้ในเข่ง ต้นนะครับกล้วยไม้ กำลังแตกยอดใหม่ นี่น่าจะเป็นต้นพริกครับเกิดเอง เอาปุ๋ยคอกมาใส่ นี่ก็โตครับ ตรงนี้ได้รับแสงพอดี พริกต้นเดียวนั้นก็กินไม่ทันเลยครับ นี่ครับ กำลังติดลูก นี่ครับเอาปุ๋ยคอกมาเติมครับ เป็นปุ๋ยอย่างดี ฝนตกมาใส่พอดีครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำไว้ครับ ไม้ประดับ นี่ต้นชวนชมครับ กำลัง แต่งราก นี่เขารากออกยาวๆแล้วก็ เอาไปเปลี่ยนกระถางครับ อันนี้เป็นพันธุ์รากตะขาบครับไว้โชว์ราก นี่น่าจะเป็นต้นน้อยนา เกิดเอง สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ